สาระน่ารู้ สปจ จังหวัดกำแพงเพชร รายงาน
เชิญค่ะ
มีแฟ้มมาเสนอค่ะนายก
มานั่งก่อนค่ะ มีเรื่องด่วนแล้วเปล่าคะเนี่ย
ด่วนค่ะ ปีหน้าอย่าลืมจ้างหนูเป็นพิเศษด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่จะพิจารณาให้เป็นพิเศษเลยนะคะ
เอ๊ะ เขายื่นซองอะไรกันนะ สินบนหรือเปล่าเนี่ย เห็นท่าไม่ดีแล้ว โทรแจ้งปปชดีกว่า
เพียงแค่เราไม่ทนต่อการทุจริต เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประเทศชาติของเราได้
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, is no chance to rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly.